ตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่ในยุค New Normal ที่การใช้ชีวิตในแต่ละวันอาจต้องเจอกับข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง นั่งจิบกาแฟในร้านประจำยามเช้าก็ทำไม่ได้ ถึงเวลาทำงาน Work from home ยาวไป พักเที่ยงสั่งข้าวกล่อง ประชุมยามบ่ายก่อนเลิกงาน เลิกงานแล้ว อยากไปฟิตเนสจังเลย น่าอึดอัดแค่ไหน ถ้าคุณต้องใช้ชีวิตแบบนี้วันแล้ววันเล่า แต่ที่ The Riviera ชีวิตไม่มีคำว่าอึดอัดค่ะ ได้เวลาทำงานแล้วค่ะ Work from home ทานข้าวกันค่ะ ประชุมช่วงบ่ายก่อนเลิกงานค่ะ ปลดล๊อคให้กับทุก Lifestyle ที่ The Riviera เท่านั้นค่ะ